สวัสดีค่ะจ๊ะจ๋า kittyjaja ค่ะวันนี้นะคะจ๊ะจ๋าจะมาอัปเดตเรื่องผิวๆของจ๊ะจ๋านะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ยสภาพผิวหน้าจ๊ะจ๋าดีขึ้นค่ะ จากที่เป็นสิวผดสิวอะไรเต็มหน้าไปหมดนะจ๊ะมีตัวช่วยดีค่ะจ๊ะจ๋าใช้ผลิตภัณฑ์ของ Physiogel นะคะ ซึ่ง Physiogel เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่แพทย์ผิวหนังนะคะ แนะนำให้คนที่แบบไปแพ้เครื่องสำอาง แพ้สารเคมีต่างๆ ผิวที่มีสิวผิวบอบบางง่ายนะคะ ผิวแพ้ง่ายเนี่ยใช้ตัวนี้จะเหมาะมากเขาแนะนำมาอย่างนี้เนาะเพราะว่า Physiogel เนี่ยเขาแบบผลิตมาแบบด้วยสูตรที่ปกป้องผิวนะคะ แล้วก็แบบว่าสร้างเกราะป้องกันนะคะ ให้แก่ผิวให้ผิวดูแข็งแรงยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ให้ผิวดูกร้านด้วย ในทุกๆวันที่จ๊ะจ๋าต้องแต่งหน้านะคะวันไหนที่แบบว่าเราต้องแต่งหน้าเยอะนะคะ แบบใช้รองพื้นหรือใช้เมคอัพที่แบบว่าปกปิดอย่างแบบเอ่อ full coverage เลยเนี่ยจ๊ะจ๋าก็จะเช็ดหน้าด้วย remover ของจ๊ะจ๋านะคะ ตามปกติ แต่ว่าถ้าวันไหนที่แบบจ๊ะจ๋าแต่งหน้าเบาๆอ่อนๆ แค่แบบว่าครีมกันแดดแล้วตามด้วยแป้งเลยเนี่ยจ๊ะจ๋าก็จะใช้ตัวเอ่อ Physiogel ขวดนี้นะคะ เป็นแบบ cleanser อะค่ะ คือแบบว่านวดหน้าตอนที่หน้าแห้งเนี่ยนวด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 ไปนะคะ แล้วก็ล้างน้ำเปล่าได้เลย แต่ว่าบางวันที่แบบไม่แน่ใจว่ามันจะสะอาดหรือเปล่าเราจ๊ะจ๋าก็แบบจะเช็คด้วยการที่นวดด้วยตอนหน้าแห้งนะคะ แล้วก็ใช้สำลีเนี่ยเช็ดเครื่องสำอางค่ะ จนกว่าสำลีจะขาว ในขั้นตอนนี้ก็แบบว่าแนะนำว่าควรจะเลือกสำลีที่แบบนิ่มๆนุ่มๆหน่อยนะคะ เพื่อที่จะได้ลดการเสียดสีของผิวหน้านะคะ ผิวจะได้แบบไม่บอบช้ำไม่ถูกทำร้ายมากนะ หลังจากนั้นเราก็ล้างหน้านะคะ ด้วย Physiogel Cleanser ตัวนี้นะคะ ก็ใช้ตลอดอะจริงๆจ๊ะจ๋าใช้ทั้งเช้าเย็นเลย ถ้าแบบให้ดูนี่ตรงขวดเห็นไหมว่ามัน มันผอมเพรียวไปแล้ว เพราะจ๊ะจ๋าชอบจริงๆ เวลา tex- เอ่อ texture ที่จะได้นะคะของเนื้อเนี่ยมันจะเป็นเป็นเนื้อแบบขุ่นๆนะคะ ไม่มีกลิ่น ไม่มีสี ไม่มีส่วนผสมของเอ่อน้ำหอม ไม่มีวัตถุกันเสียนะคะ แล้วก็เป็น soap free ค่ะ ก็จะได้แบบเนื้อสัมผัสที่ลื่นๆนะคะ เวลาล้างหน้าเนี่ยจะไม่มีฟองเลยสำหรับคนที่เคยใช้ติดกับการใช้โฟมล้างหน้าแบบมีฟองเยอะๆนะคะ อาจจะไม่ถูกใจหรือไม่เข้าใจในช่วงแรกจ๊ะจ๋าขอบอกนิดนึงค่ะว่าการใช้โฟมล้างหน้าที่แบบฟองเยอะๆที่คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าการที่มียิ่งมีฟองเยอะเนี่ยเราเราจะล้างหน้าได้สะอาด จริงๆไม่เห็นด้วยเลยค่ะ เพราะว่าการที่มีฟองเยอะก็จะทำให้เกิดการแบบเสี่ยงต่อการตกค้างบนผิวหน้าเราเยอะยิ่งกว่าตัวที่ไม่มีฟองเลยนะคะ แล้วก็ยิ่งแบบล้างหน้าปุ๊บแล้วมันความรู้สึกหลังจากล้างหน้าแบบลื่นแบบไม่ใช่ลื่นสิ คือเขาแบบเหมือนกับปื๊ดปื๊ดแบบมันไม่มีความลื่นไม่มีความเหนียวเหนอะหนะบนใบหน้าเนี่ย มันจะจ๋าไม่ดีนะคะ เพราะว่าเป็นการแบบชะล้างไขมันบนใบหน้าเนี่ยให้ออกไป หลังจากนั้นคือหน้าเราก็จะผลิตน้ำมันมากขึ้นนะคะ ไหนจะเป็นที่มาของความแห้งกร้าน แล้วก็ริ้วรอยก็จะมาไวอีกใช่ไหม แต่ว่าตัว Physio Gel ตัวนี้เนี่ย ก็คือว่าหลังล้างหน้าเสร็จมันก็จะยังคงหน้าเรายังคงลื่นๆนะคะ เหมือนเหมือนกับถ้าบางคนอาจจะรู้สึกว่าคิดว่าเราล้างหน้าไม่สะอาดหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วเราล้างสะอาดแล้วนะคะ แต่มันเป็น แบบทิ้งความชุ่มชื้นให้แก่ใบหน้าเรานะคะ ช่วยปลอบประโลมผิวผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายชิ้นนี้ใช้ได้ คือตัวนี้เนี่ย คือตอนนี้กำลังอินมากก็เลยแบบอยากจะรีบบอกต่ออะว่ามันดีสำหรับคนเป็นสิวมันหายจริงๆ เพราะว่ามันมันไม่ทำให้หน้าแห้งหน้าลื่นเกินเนาะพอจ๊ะจ๋าล้างหน้าเสร็จแล้วใช่ไหมคะจ๊ะจ๋าก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัว Physio Gel Daily Moisture Therapy Cream นะคะ for dry and sensitive skin และแพทย์ผิวหนังเขาก็บอกมาค่ะว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายจริงๆ คือผิวเด็กก็ใช้ได้เขาการันตีมาขนาดนี้ ก็น่าเชื่อถือก็เลยลองนะคะ แล้วก็มันก็ใช้ได้จริงๆ ความรู้สึกเนี่ยก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะ ตัวนี้เนี่ยเขามี Biomimic นะคะ ก็คือเป็นตัวที่แบบสร้างเกราะป้องกันผิวหน้านะคะ แบบว่าให้แบบผิวดีอ่ะ พอทาไปแล้วก็ผิวลื่นผิวดูสุขภาพดีผิวเรียบเนียนเลยค่ะ ส่วนเรื่องราคา ตัวโฟเอ่อตัวเจลล้างหน้าตัวนี้นะคะ ราคา สองร้อยแปดสิบ บาท ส่วนหลอดนี้เนี่ย ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ห้าร้อยห้าสิบ ประมาณนี้ค่ะจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่เนาะ ซื้อได้ตามวัตสันนะคะ ตามบูธหรือตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไปนะคะ ในขั้นตอนของการบำรุงหน้าเนี่ยจ๊ะจ๋าก็จะมีประมาณนี้ในส่วนของกลางคืนเนาะ แต่ว่าถ้าตอนกลางวันเนี่ยจ๊ะจ๋าก็ต้องลงครีมกันแดดก่อน แล้วก็แต่งหน้าในขั้นตอนปกตินะคะ จ๊ะจ๋าเข้าใจหัวอกคนที่แบบเป็นสิวผิวแพ้ง่ายมากๆ ลองอะไรมาเยอะเหมือนกัน เพราะจ๊ะจ๋าก็เป็นหนึ่งในนั้น และก็ยังชอบลองอยู่ดี คือตัวนี้มันมันดีแล้วมันแบบว่าสิวลดจริงๆ ก็เลยอยากจะมาบอกต่อกันนะ ที่แบบกล้าใช้แล้วก็กล้าลองเนี่ย เพราะว่าเคยเคยเห็นแบบตัวเนี้ยในนิตยสาร Cosmopolitan ของประเทศไทยอะ่ะ แล้วก็ได้รับรางวัลแบบ ห้า ปีซ้อนมาแล้วด้วย มันก็ดีแล้วมันแบบน่าลองอะเนาะ ก็เลย อ่ะลองดูแล้วกัน แล้วมันก็ดันดีจริงๆนะคะ ยังไงก็อย่าท้อนะคะ เรื่องสิวๆเนี่ย เราสามารถหน้าใสได้ ยังไงก็รักษาได้ จ๊ะจ๋าเชื่อว่าอย่างนั้นค่ะ ก็ต่อสู้กันต่อไป ยังไงก็ลองดูค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะ แล้วเดี๋ยวมีอะไรก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย